สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกากหมูเนาะครับคลิปคลิปแรกผมเฮ็ดลงไปแล้วเนาะครับ บัดทีนี้มีคนเขาว่าอั่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนะครับ ก็อั่นคล้ายๆกับว่ามันสิ สูตรมันเป็นจั่งใดแหน่ซี้นะเครื่องผสมมันมีอิหยังแหน่น่ะเพราะว่าเฮ็ดตอนนั้นมัน บ่ดีมื้อนี้ก็เลยสิพามาเฮ็ดครับเบิ่งครับหมูที่ผมเฮ็ดเอามาครับนี่ครับ หมูทั้งหมดอยู่ในนี้ผมบ่รู้ว่าจักกิโลเนาะครับถุงละจักกิโลบ่รู้บัดนี้เราสิเอาหมูเนาะครับขึ้นตาชั่งเบิ่งเพื่อเราสิได้มาเฮ็ดปริมาณว่า อัน เราสิต้องใช้เครื่องปรุงเท่าใดเนาะครับต่อกิโลเนาะครับอันนี้หมูถุงหนึ่งเนาะครับ นี่ครับ หมูถุงหนึ่งนะครับนี่มาเบิ่งนี่ครับตาชั่งครับ หมูถุงนี้ตีไปเลยสิบกิโลครับเพราะว่ามันขาดอยู่ครึ่งขีดเนาะครับตีไปเป็นสิบกิโลนะครับ หมูสิบกิโลนะครับ หมูสิบกิโลบัดนี้เราสิใส่เครื่องหมักเท่าใดนะครับ เอา อันดับแรกนี่ครับ อันดับแรกเนาะครับ ใส่หมูก็แล้ว นี่ครับหมู หมูสิบกิโลนะครับ ต่อไปเป็นส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมที่มี หมู นะครับ หมูสิบกิโล หมูสิบกิโล เกลือนะครับ เกลือซองสองบาทนะครับเกลือซองสองบาทเกลือแกงเฮาซองสองบาทนะครับหมูสิบกิโลต่อเกลือ หนึ่งซองนะครับใส่ไปเลย อย่าใส่เกลือนี้นะครับมันสิเข้มครับ เกลือหนึ่งซองต่อไป นี่ครับ ผงผงนัวนะครับ ผงนัวนี่สิบกิโล ต่อผงนัวหนึ่ง ช้อนนะครับ ช้อนครึ่งนะครับผงนัวหนึ่งช้อนครึ่ง ผงนัวหนึ่งช้อนครึ่งครับ บัดที่นี่นะครับ สิ่งที่ต่อไปครับน้ำส้ม สิบกิโลนะครับ ใส่ไปเลยครับ สิบช้อนโต๊ะ สิบ สิบช้อนสิบช้อนสิบช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็สิเป็นแป้งเนาะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับตายี่ห้อปลาหมึกเนาะครับ นี่ครับ อันบ่มีสปอนเซอร์หรอกครับแต่ผมบอกว่าผมใส่แป้งตัวนี้เนาะครับ ใส่เข้าไปสิบกิโลต่อแป้ง สี่ร้อยกรัม นะครับแป้งอเนกประสงค์ใส่นะครับ สองร้อยกรัมนะครับมาเบิ้ง นี่ครับ สองร้อยกรัมนะครับผมสองร้อยกรัมเอาไป นี่ครับ อย่าเอาไปเทใส่หมูนะครับต้องแยกนะครับแยกออกมาไว้ต่างหากแบบนี้นะครับ แยกไว้จังสี่นะครับแล้วก็มาเอาอีกนะครับ มาเอาอีกสองร้อยกรัม นี่ครับ สองร้อยกรัมมันคำว่าเบิ้งสองร้อยกรัมนะครับ สองร้อยกรัม สองร้อยกรัมเป็นสี่ร้อยนะครับรวมสองสองกับบาเป็นสี่ร้อยสี่ร้อยกรัม มันเป็นสี่ร้อยนะครับ น้ำเปล่านะครับ สามถ้วยตวงนะครับสามถ้วยตวงน้ำเปล่าสามถ้วยตวงใส่ลงไปเลยครับ ก่อนทำล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับผมน้ำเปล่าสามถ้วยตวงนะครับ นี่ครับ น้ำเปล่าสามถ้วยตวงนะครับ ต่อไปนะครับ ก่อนทำล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับผมนี่ผมล้างแล้วนะครับผมผมนึงมาทำโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับนี่ส่วนผสมครับมาตรงนี้ มือผมทำสะอาดแล้วนะครับผมอย่าดราม่านะครับเพราะว่ามือผมทำสะอาดแล้วครับต่อไปเป็นการผสมแป้งนะครับ ผสมแบบนี้ครับ ทำมือแบบนี้ ผสมแบบนี้ เดี๋ยวเอาหมูใส่เข้าไปหน่อยนึงนะครับ เอาหมูใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะไปขยำแป้งครับ ทำให้แป้งมันแตก มาแป้งแต่ละที่แล้วครับนี่ครับมาดู ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ต่อไปเป็นการผสม มันคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วพักไว้ครับ พักไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงให้ พวกเครื่องปรุงมันซึมเข้าเนื้อให้หมดนะครับ นี่ ช่วงที่เวลาที่เราพักรอหมูนะครับ ช่วงที่รอหมูเราก็มาหมัก ตัวอื่นรออีกครับ เพื่อที่จะงานเราจะได้เร็วขึ้นเพราะหมูเยอะผมหมักไว้เนาะครับสองกระทะสองสองสองหม้อเนาะครับหม้อนี่ที่หม้อนี่ที่อยู่ประมาณบ่แม่นประมาณครับหม้อนี่สิบโลหม้อนี่สิบสามโลเท่าไหร่ก็ สิบสามโลก็อีกเก้าขีดเนาะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สิบกิโลเนาะครับรวมเป็นยี่สิบยี่สิบสามโลเก้าขีดเนาะครับ น้ำมันฮ้อนได้ที่แล้วครับ วิธีเจียวให้มันกรอบเลยครับน้ำมันต้องร้อนเนาะครับน้ำมันร้อนจัดเลยเนาะครับเปิดไฟแห้งเลยเนาะครับครับเราใส่ไปหนังมันสิพองเนาะครับถ้าบ่ถ้าเฮาเปิดไฟคอยเราหนังมันสิบ่พองเนาะครับ ค่อยๆใส่เนาะครับ นี่ครับน้ำมันต้องร้อนแบบนี้เด้อครับ น้ำมันร้อนจัดแบบนี้ครับ หมูหลังจากเฮาหมักไว้ได้ครึ่งชั่วโมงเนาะครับ เฮาสิมาทอดเนาะครับ ถ้าน้ำมันบ่ร้อน คันสิย้านแต่ว่าน้ำมันมันอันสิเต้นใส่สิหยังใส่กะ น้ำมันบ่ร้อนหมูเฮาก็บ่กรอบครับ หมูเฮาก็สิกลายเป็นเป็นหมูอมน้ำมันเนาะครับเป็นกากหมูอมน้ำมันเนาะครับ มันสิบ่รีดน้ำมันออกให้เฮา ที่เฮาสิต้องใส่ว่าเฮาสิฮู้ว่าได้จังไดว่ามันอัน เจียวจังไดเราจีเบิ่งจังไดว่ามันสิพอรอบแรกแล้วรอบสองมาเฮาสิเจียวจังไดมันจะค่อยสิฟูจังซี่เดี๋ยวผมสิมาบอกอีกทีนึงตอนนี้ให้ผมนะครับเจียวไปเรื่อยๆนะครับ เจียวนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงถึงเวลาผมสิตักขึ้นเดี๋ยวผมสิบอกเนาะครับว่าสิใส่ระยะความเหลืองเท่าใดเนาะครับกากหมูเฮาจะค่อยสิกรอบโอเคครับ ชุดแรกนะครับสิบกิโลแรกเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สี่กิโล นี่นะครับ นี่หมูที่ทอดออกมากระทะแรกที่ผมบอกว่ามันเหนียวนะครับ ต่อไปเราจะเอาหมูตัวนี้ลงทอดเป็นรอบที่สองนะครับเพื่อจะทำให้หนังมันพองแล้วก็กรอบนะครับผมแต่ต้องรอให้หมูเย็นจัดนะครับหมูให้หมูเย็นจัดแบบนี้นะครับค่อยๆลงครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ครับ หมูจะจมนะครับ หมูจะจมไปอยู่ใต้น้ำมันนะครับ แล้วรอสักครู่ครับ ขอดูนะครับ ขอดูว่ามันจะกรอบแบบไหนนะครับ เริ่มฟูแล้วครับ เริ่มฟูแล้วครับผม แล้วมันจะกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับเริ่มฟูแล้วครับเห็นไหมครับ เริ่มฟูออกมาแล้วนะครับ เริ่มฟูครับฟูเริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ครับฟูมากนะครับเห็นไหมครับฟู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 แล้วฟ่องนะครับ สังเกตนะครับ น้ำมันมันจะหมดออกไปเห็นไหมครับน้ำมันจะไม่มีฟองแล้วนะครับผมนี่คือมันสุกเต็มที่แล้วนะครับผมคือมันรีดน้ำมันออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยเดือดแล้วนะครับเห็นเห็นไหมครับ เหลือก็เหลือส่วนน้อยตอนนี้เราตักขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตักขึ้น หมูเราจะเหลืองครับเหลืองน่ากินแต่มันจะขมนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ นี่ ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองดูนะครับมันจะไม่ฟูนะครับเห็นไหม มันจะไม่ฟูเห็นไหมครับมันจะไม่ฟูขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นเหนียวๆแบบนี้ครับมันจะไม่ฟูแล้วตรงน้ำมันมันนะครับตรงน้ำมันตรงนี้ครับมันจะเป็นน้ำมันอยู่ครับมันจะมีน้ำมันอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนผมมาขึ้นรอบสองนะครับนี่ครับเอาลงไปแบบนี้ครับ เทเบาๆนะครับระวังน้ำมันกระเด็นใส่ตัวเองนะครับ นี่ครับ เห็นไหม หมูจะจมน้ำมันนะครับหมูจะจมน้ำมันนะครับ นี่ครับ พอมันจมไปแล้วมันก็จะเริ่มลอยขึ้นมาเพราะมันเริ่มฟูครับ นี่ครับเราจะใช้ระบบช่วยมันนะครับ นี่ครับ ช่วยให้มันฟูนะครับเห็นไหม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 มันจะฟูขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะฟูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ครับมันจะฟูขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเห็นครับเห็นไหมครับมันจะฟูขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม นี่ เห็นบ่มันจะฟูขึ้นมาจังสี่จังสี่จังสี่มีทั้งไทยมีทั้งลาวเห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่ครับ ครับสิบกิโลผมจะทอดอยู่สี่รอบนะสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งถึงจะหมดนะครับผมจะไม่ใส่เยอะนะครับผมจะใส่ ไปเรื่อยๆครับแบ่งให้เท่ากันแล้วก็ลงกระทะทอดครับ นี่ครับโอ้โหฟูมากเลยครับเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความฟูนะครับ อ๋อฟูไหมนะครับฟูไหมกรอบไหมนะครับ กรอบนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ฟูไหมครับเห็นไหมครับฟูเห็นไหม ฟูนะครับต่างจากที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วผมจะมากินให้ดูเออว่ามันกรอบไหมกรอบจริงไหมนะครับแล้วมันจะแข็งไหมนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ กากน้ำมันผมจะไม่ทิ้งนะครับพวกกากหมูพวกนี้ผมจะเอาใส่กระเทียมเจียวไว้ขายก๋วยเตี๋ยวต่อเลยครับ เนี่ยครับฟูมากนะครับ ดูครับผมจะลงให้ครับ จะลงให้มันฟู นี่ครับ นี่ครับลงไปแล้วนะครับรอแป๊บนึงนะครับ ช่วยมันครับช่วยมันนะครับช่วยให้มันฟูครับ ช่วยให้มันฟูนะครับ นี่ครับเห็นไหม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 เห็นไหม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 เริ่มฟูแล้วฟูขึ้นมาแล้วฟูขึ้นมาแล้ว นี่ครับนี่ เสียงป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะนี่คือมันฟูขึ้นมานะครับ ทอดรอบรอบรอบแรกจะไม่ฟูนะครับคุณจะทอดไปจนมันไหม้มันก็ไม่ฟูครับเชื่อผม เพราะผมทำผมจะศึกษามาแล้วครับว่ามันทำแบบไหนมันถึงจะฟูครับ คุณจะทอดจนมันเหลืองไหม้มันก็ไม่ฟูนะครับมันก็จะแห้งไปเหมือนที่ผมให้ดูนะครับเหมือนตัวอย่างที่ผมให้ดูแล้วมันก็จะขมครับผม แต่ตัวนี้คือมันฟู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 เห็นบ่ แล้วมันก็จะกินได้ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ พักไว้ ว่า นี่ครับ ฟูไหมครับเห็นไหม ฟูไหมครับ กรอบนะครับดูนะเดี๋ยวผมจะกินให้ดู นะครับ เปิดไมค์หรือเปล่าวะ นะครับ เฮ้ย กรอบกระเด็นเข้าตานี่ครับ เห็นไหมครับ อืม ร้อน ฟูมาก ฟูกรอบไม่มีน้ำมันครับเห็นไหม มาดู อืม ร้อนส่วนรายละเอียดนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างตรงนี้นะครับ เห็นไหมด้านข้างตรงนี้ผมจะขึ้นไว้ให้แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องแดกได้แดกบ่ได้นะแล้วก็ฝากช่องแดกได้แดกบ่ได้นะไว้น้ำเนฝากไว้ครับผมส่วนสำหรับสูตรนะครับผมจะขึ้นไว้บอกนี้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่จอยน้ำนะครับเพราะพ่อใหญ่จอยมีกำลังใจต่อสู้กันต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากไว้ กับแคบหมู ทำง่ายๆ ทำกินง่ายทำขายก็รายได้ดีครับผมโอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี